สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาลงแนวทางให้ท่านนะคะ แต่พูดถึงว่าไม่มาสามตัวก็ต้องมาสามตัวแน่ในงวดนี้นะคะ เพราะว่ามั่นใจเสียเหลือเกินนะคะ อ่าพิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูค่ะ ชอบจัดขัดเลื่อนผ่านนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ชอบนะคะ ชอบสามตัวบนเนี่ยชอบมากเลยทีเดียวนะคะ อ่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ สาวดำก็นำเสนอท่าน ส่วนท่านจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นเรื่องของท่านนะคะ ว่าท่านจะชอบไหมถ้าท่านชอบท่านก็พิจารณาดูนะคะ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สูตรเด่นสามตัวบนค่ะ อ่าถ้าว่ามันยังไงล่ะเขาเรียกอะ <laughs> นะคะ ก็คือ มันจะต้องมี เจ็ดศูนย์เก้าหก เจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ เจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ ในรอบนี้ ก็ เจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ ยังไงต้องมานะสาวดำว่า ต้องมาให้เห็นนะคะ อ่า นี่เป็นเลขสามตัวนะคะ เจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ จะถ้าเป็นเลขห้าตัว ถ้าเลขห้าตัวมันก็จะมี ห้าเนาะ จะทำเลขห้าตัวหรือเปล่า เจ็ดศูนย์เก้าหกมาทำกันเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้านะคะเจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดห้านะคะอันนี้เป็นเลขสูตรนะคะ ศูนย์เก้าศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าหกเก้าห้า หกห้านะคะ ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าหก เก้าห้าหกห้า เก้าหกเก้าห้าหกห้านะคะ ศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าหก เก้าห้า หกห้า อ่ะ พิจารณาดูนะคะทีนี้ เราก็มาเลยค่ะถึง นี่เลยนะคะ พิจารณาดูนะคะทุกท่าน อันนี้ห้าหก เก้า เจ็ดนะคะ ก็คือเจ็ดศูนย์เก้าหก ห้า เราก็จะมา ตัดออกนะคะ เก้า เก้าห้าหกห้าศูนย์ห้า เจ็ดห้าเจ็ด หก ศูนย์หก เก้าหก ห้าหก เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหกเก้าห้าเก้า เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดห้าโอเค นี่เราก็มาเอาตัวที่เราจะเอานะคะ เมื่อกี้มัน เมื่อกี้ก็ยังออกอยู่นะเมื่อกี้นี่ นะคะ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าเก้าเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ ห้าเก้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ศูนย์ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหก ห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้า ศูนย์หกเจ็ดศูนย์หก เจ็ด หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกศูนย์ เก้า เก้าหกศูนย์ หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหก เก้า เก้าเจ็ดหกหกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหก หกห้าเจ็ด เจ็ดห้าหก หก เจ็ดหกห้า หกเก้าห้าห้าเก้าหก เก้าหกห้า เจ็ด อ้าว ไม่ใช่เจ็ดศูนย์ห้าไปแล้วนี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเก้า เจ็ด เจ็ด ห้าเจ็ด ห้า ศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ อ้าวก็มีห้าเจ็ดศูนย์อีกแล้ว <laughs> มันมันผิดพลาด อ่านี่เราก็มา กันนะคะ อันนี้เป็นเลขสูตร สามตัวบนนะคะ ก็จะมี ลืมเลขเขียนเด่นเนาะ จะมี เจ็ดศูนย์ เก้า หกห้านะคะ อืม ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า เก้าหกห้า เก้าหกเก้าห้า ค่ะพิจารณาดูนะคะที่ทุกท่าน ลองดูนะคะสูตรนี้นะคะ ก็เอาเลขเด่นๆมาจับกันนะคะ อขอทุกท่านโชคดีนะคะในงวดนี้ อันนี้เป็นสูตรสิบ เป็นสูตรเด่นห้าตัวบนค่ะ พิจารณาดูนะคะชอบก็จัดขัดแล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ เออ ไปยังไง <laughs> โอเค ชัดเจนแล้วเนาะบัดนี้ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ